ธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยอนุญาตและร่วมกันเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขานั่นเองอันนี้ ตัวมีบัตรประชาชนไหมชื่อมรดีตามนี้นะเลขบัตรประชาชนเนี่ยก็คือทุกคนตามนี้นะ ตามเนี้ยภาพถ่ายแนบท้ายไปนะครับ
เออ
ต้องเอาตรงนี้นะ
อ๋อน้องโชคคนนี้คือชื่อโต๊ะ
อืม
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องค่ะ
ดู
แม่คุยกับแม่ได้เลยตำรวจแม่ตำรวจ
นี่นะ ดูพวกโน้ตดูอะไรเบื้องต้น
อืมกัปตัน หนึ่งไม่ต้องว่าที่นี่
น้องฝั่งนู้นนะ
นะผมขอนี้ก่อนดีกว่า
อ่า
น้องน้องน้องผู้หญิงมาก่อน
อ่า
อันเนี้ยมันเป็น ทรัพย์สินมีค่าของเรานะ
อืม
ทรัพย์สินมีค่านี่เราไม่เกี่ยวนะครับ
อ่าให้น้องถือไว้
เก็บไปเลย
นะ ดูหมุน
ส่วนส่วนไอ เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับรายการให้กู้ยืมเงินนี้พี่ขอยึดไปตรวจสอบดูก่อนนะนะครับพวก อ่าเนี่ยสมุดลงรายการนะครับว่า วันเวลาใครยืมรายการไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นเอกสารหลักฐานของลูกหนี้ที่กู้ยืมเงินลงไว้นะครับใช้ในการกู้ยืมอะไรพวกนี้พี่ขอยึดไปตรวจสอบก่อนนะนะครับมีเอกสารส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็น
ใน ในนี้น่าจะมี
อันนี้ก็จะเป็นบัญชีรายการลงอะไรต่างๆนะครับบัญชีรายการลงนะครับที่ยึดไปตรวจสอบก่อน อันไหนที่เกี่ยวข้องกับ ข้อหาตามหมายจับนะครับก็จะเอาไปตรวจสอบก่อนนะเอกสาร นะครับ
อันนี้ อืม
อ่ะฝาเปลี่ยนชุดเลย
เปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
นายาที่ หนึ่งหกเก้าสี่นะครับเนี่ยตามหมายจับเนี่ยครับหลบหนีมาซ่อนตัวที่บ้านนี้ศาลอาญาก็เลยออกหมายค้นที่หกแปดหกนะครับเพื่อมาขอตรวจค้นนะครับ เอ่อเขาออกหมายจับอ๋อนฤมลในเรื่องของประกอบธุรกิจให้สินเชื่อโดยอนุญาตกับเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเดี๋ยวเปิดประตูก่อนมีถูกต้องครับมีทั้งหมายมีทั้งหมายจับทั้งหมด เปิดประตูก่อนเปิดประตู
ได้ได้เดี๋ยวน้อง
ได้ได้เดี๋ยวเปิดประตูก่อนตอนนี้มีหมายถูกต้องนะครับ
เมื่อกี้
ดูดูชื่อให้ตรงก็ได้ครับ
เมื่อกี้มีน้องผู้ชาย
ที่หน้าพี่
บ้านมาเปิดประตู
เปิดไฟรถก็ได้ รถรถรถทรานส์ฟอร์เมอร์นะให้เปิดไฟหลังคา
บอกบอกผู้ชายให้เปิดประตู
ออกมาหมดเลยครับออกมาหมดเลยครับ
น้องครับมาเปิด
เปิดไฟหลังคาแล้วขยับมาจอดนี่เลยพี่
ออกมาหมดเลยครับที่นอนที่นอนลุกขึ้นเลยครับ
ให้น้องน้องน้อง ให้ให้ทุกคน
ออกมาแล้วก็นั่ง
ตำรวจมีหมายค้นมาค้นนะครับมีหมายค้นจากศาลอาญาที่เปิดประตูหน่อย ครับ
เราชื่อวัฒนพงษ์สามศรีนะครับอันนี้นะวันนี้ตำรวจมีหมาย ตรวจค้นนะครับจากศาลอาญาหมายที่หกแปดแปดครับหกหกเนี่ยทำการตรวจค้นบ้านเลขที่ เนี่ยเก้าสิบเก้าทับสิบเอ็ดหมู่สิบนะผมที่พันตำรวจโทเสริมนะเราตรวจค้นอ่ะเราตรวจ ถูกต้องไหมอ่านี่วันที่สองนะมีหมายเรียบร้อยนะแล้วก็เราเนี่ยเป็นบุคคลมีชื่อตามหมายจับด้วยนะอ่าเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจสินเชื่อนะ โดยไม่ได้รับอนุญาตตามนี้นะอ่าดู นะโอเครับทราบเป็นบุคคลตามนี้นะเคยไม่เคยถูกจับอะไรมาก่อนนะเพิ่งออกหมายก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจขอทำการตรวจค้นหาหลักฐานเกี่ยวกับ อ่าเนี่ยประกอบธุรกิจสินเชื่อนะเรา ยินยอมไหมขัดข้องไหมไม่ครับไม่นะเดี๋ยวพาเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นนะโอเคนะเอาไปไปโอเค
ของศาลอาญานะครับ ที่สองเก้าศูนย์ครับสองห้าหกหก ลงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองห้าหกหกนะครับ โดย กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ โดยพลตำรวจตรีภูริเดชบุญกระพือนะครับหมายถึงผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับ อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ด้วยศาล มีเหตุอันสมควรนะครับให้ค้นบ้านเลขที่สามร้อยทับยี่สิบหมู่เจ็ดตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเพื่อ เป็นพยานหลักฐานในการประกอบการสอบสวน เนาะแล้วก็ค้นหาบุคคลตามหมายจับที่ศาลอาญาที่ หนึ่งพันหนึ่งเจ็ดศูนย์สองทับสองห้าหกหกลงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกเนาะโดยให้ พันตำรวจโทชาติชายทิมินกุลนะครับรองผู้กำกับการสืบสวนสามกองบังคับการ สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่แล้วก็ร้อยตำรวจเอกอานนท์คุณภาค รองสารวัตร กองกำกับการสืบสวนสาม <coughs> ให้ค้น บ้านบ้านนี้นะครับในวันที่สอง สองมิถุนายนสองห้าหกหกตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา จนจนแล้วเสร็จเนาะ นี่เนาะตามบ้านเลขที่นี้นะ แล้วก็ location นี้
หมายเลขที่ถูกต้องนะมีหมายสารมีหมายค้นงั้นเดี๋ยวพี่จะขอค้นนะค้นดูรายละเอียดเดี๋ยวเราเราเป็นผู้ดูแลครอบครอง บ้านเช่าหลังนี้นะเดี๋ยวพาพวกพี่ไปค้นหน่อย โอเค
เรียกดอกเบี้ยเกินกว่า อัตราที่กฎหมายกำหนดอ่าในนี้หมายจับของศาลอาญาออกเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ให้ลูกค้าชื่ออะไรพี่
อ่าเดี๋ยวมันเป็นหมายจับของศาลอาญาเดี๋ยวรายละเอียดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวจะเชิญน้อง เข้าไปที่ที่ภาคสี่ก่อน นะ อ่าเดี๋ยวมีปากกาให้น้องมาเซ็นนะ ไม่มีอะไรหรอกเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ที่ใช่ใบเดียวของ
ตล
ที่มาจากคนนะ
เขาก็
มาจากไหน
ตลอ ของ บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะ ก็เขาก็สั่งการที่นี่มา ไม่ได้มานี่แหละ ไม่มีอะไรมากหรอกก็
อันนี้ไปอะไรคะนี่ถ้าจะไป
ไปภาคสี่ตรงข้างสารกลาง
ตรงอา อาบินเหรอ
รู้จักพี่ปิ้นด้วยเหรอ นั่นแหละตรงนั้นแหละ
แล้วก็ไปนะที่อัน อันไอ
จะไม่มีชื่อลูกค้าด้วย
อาวิมล
เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยมันจะมีอยู่ในรายละเอียดของสำนวน
พี่มนต์เนี่ย
แต่ว่าอันนี้เป็นหมายจับแต่รายละเอียดมันจะอยู่ในสำนวนนะ
ผู้กองพี่มนต์ รู้ชื่อใคร
อันนี้ข้าพเจ้าผู้นั้นทราบทราบข้อความหมายแล้วส่งฟ้องแล้วก็ลงลงชื่อด้วย
อันนี้คือต้องไป
อันนี้นะ
ฟ้องไหมเหรอ
น้องตามไปทีหลังได้แต่ว่าแฟนต้องไปพร้อมพี่
ไปอัน ตรงที่ ถึงใจ เอาไปส่งน้องเลยลูก
ลงลงชื่อ
ไม่เรียน
เราไม่ค่ะ
ย้ำเลย
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดแล้วไปกับพี่ ก็ตื่นนอนกัน เอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเอ้คุณจิตข้าง
รอเสื้อเลย
อ่าไปเปลี่ยนชุด
ขออนุญาตครับนะฮะอันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับนะของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับนะและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะครับท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะก็ต้องเรียนสื่อมวลชนว่าในเรื่องของหนี้นอกระบบนะครับซึ่งท่านผบตรมอบหมายผมเป็นผู้จัดการศูนย์ปราบปรามหนี้นอกระบบนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราก็ทำกันมาตั้ง ก่อนเก่าแล้วแต่ต้องเข้าใจว่า ประเทศไทยเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับนะในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับการเข้าไปถึงของแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับ ยิ่งเมื่อไหร่ยิ่งเข้าถึงแหล่งเงินทุนถูกกฎหมายยากนะครับกระบวนการเหล่านี้ก็ผุดเป็นดอกเห็ดนะครับแล้ววันนั้นวันนี้ก็ต้องใช้การบริการร่วมกันนะครับในการปิดล้อมตรวจค้นขอมาต่อศาลออกหมายจับนะครับในกระบวนการคือ กระบวนการแก๊งบังโก้เนี่ยนะครับความจริงแล้วก็เป็นหนึ่งเป็นเพียงเป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างนั่นเองนะครับนะที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนเมืองกาญนะครับมันก็เหมือนอะไรครับเหมือนคดีของแอมนะก็คือไอ้แด้นะครับก็เป็นคนราชบุรีนะครับนะก็ออกราชบุรีแถวภาคเจ็ดนะ คนพอมีฐานะนะก็ปล่อยเงินกู้ไม่ได้นะก็รู้แล้วว่า คนอีสานเนี่ยก็ต้องมาทางอีสานนะครับเพราะฉะนั้นบางโก้ก็คล้ายๆแด้นะครับนะ ก็เหมือนกันก็เอาเงินมาปล่อยนะในทางอีสานเพราะมันปล่อยง่ายนะครับใช้เว็บไซต์ใช้ออนไลน์ต่างๆปล่อยนะครับก็มีเงินหมุนเวียนเนี่ยนะครับเข้าเข้าออกเนี่ยวงเงินหกร้อยกว่าล้านก็ท่านคิดดูนะครับนะทำอยู่สองปีเองนะครับนะแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยครับนะสูงถึงสาม สามร้อยสี่สิบ ร้อยละสามร้อยสี่สิบต่อปี นะครับเงินมันถึงสะพัดมากนะครับณวันนั้นวันนี้เนี่ย คือการปล่อยเงินกู้แบบนี้ผมเข้าใจนะครับคนในอุดรในภาคอีสานเนี่ยนะครับเราก็ต้องกู้อ่ะเพราะว่าคนเหล่านี้เขาเข้าไปถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกกฎหมายนะไม่ว่าจะเป็น Pico Financial Nano Financial นะครับเขาทำ รายงานไม่เป็นทำรายละเอียดไม่เป็นนะครับนะก็ต้องมาลักษณะแบบนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญคือมันเป็นการปล่อยเงินกู้โดยผิดกฎหมายแล้วพร้อมทั้งมีการทวงหนี้นะครับที่ใช้กำลัง นะครับเป็นการทวงหนี้โหดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะจากความเดือดร้อนของประชาชนนะครับนะเราจึง ใช้การบูรณาการร่วมกันในการปิดล้อมตรวจค้นขอมัดหมายจับทั้งหมดสิบสองจุดนะครับในพื้นที่ห้าจังหวัดก็คือกาญจนบุรีอุดรธานีขอนแก่นสุราษฎร์ธานีและสงขลานะครับนะซึ่ง พร้อมทั้งใช้กำลังนะครับวันนี้ร่วมกันในส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามการเศรษฐกิจโดยที่ท่านผู้ว่าการท่านก็มาเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรามีการจับกุมขอมัดต่อศาลออกหมายจับทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่รายนะครับนะซึ่งจับกุมไปแล้วนะครับเหลือผู้ต้องหาอีกสี่รายนะครับในส่วนของ บังโก้เองนะครับนะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดต่อขอมอบตัวนะครับก็ไม่เป็นไรนะถึงจะมอบไม่มอบนะครับถึงไม่มอบเราก็ตามจับอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนที่เหลือนะครับในส่วนสงขลานะครับนะก็มี ผู้ต้องหานะครับนะก็คือนางสาวมนฤดีนะครับนะซึ่งเป็น ผู้ร่วมกระบวนการสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ของสงขลานะครับเราก็ทำการจับกุมตามหมายจับแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของของกลางที่ยึดได้นะครับนะเรายึดของกลางได้ ทั้งหมดเนี่ยสิบสองรายการนะครับ นามบัตรเนี่ยนะครับมีทั้งสิ้นแปดแสนกว่าใบนะครับท่านที่ดูว่านามบัตรมีถึงแปดแสนกว่าใบนะครับนะโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์สัญญากู้มีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองฉบับนะครับนะรถจักรยานยนต์สิบสามคันเงินสด เอออย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะสืบทรัพย์ต่อนะครับคนเหล่านี้ก็ต้องใช้มาตรการในการยึดทรัพย์นะถ้าเข้าความผิดมูลฐานนะครับนะเดี๋ยวเราไปไล่ดูนะครับนะฮะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเรียนว่านะครับ ในเรื่องของการกู้ต่างๆนะครับนะวันนี้ก็ผมก็จะต้องฝากเหมือนเดิมนะว่า ขอให้ท่านใช้ แหล่งเงินกู้ของรัฐก่อนนะครับนะแล้วก็การที่ท่านไปใช้แหล่งเงินกู้แบบนี้ท่านอาจจะแค่เซ็น ง่ายแล้วได้เงินง่ายนะแต่ผลที่ตามมาเนี่ยนะคือการทวงหนี้โหดนะครับบางครั้งท่านอาจต้องจ่ายดอกเนี่ยวันละสามหมื่น นะครับต่อนะเมื่อท่านจ่ายไม่ไหวกระบวนการในการซ้อมในการคุกคามนะก็จะมาหลากหลายรูปแบบตัวอย่างหนึ่งนะครับให้ในจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นนะแล้วโคราชภาคอีสานได้เห็นนะครับนะว่า วันนี้ยังมีอีกหลายกระบวนการ นะครับยังไม่หมดนะครับนะการหลอกลวงการปล่อยหนี้ปล่อยการกู้ยืมแบบนี้ยังมีอีกเยอะนะครับนะแต่ผมก็ต้องฝากนะครับว่าถ้าท่านเข้าไป กู้ยืมแบบนี้นะถ้าท่านหมักหมมไปเรื่อยนะครับกระบวนการทวงหนี้โหดมันก็จะเกิดขึ้น นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากว่าขอให้ท่านเนี่ย เข้ามาสู่ระบบโดยการพึ่งแหล่งเงินทุนแหล่งการกู้ยืมของรัฐก่อนนะครับนะซึ่งวันนี้ก็มีหลายส่วนนะครับทั้งแบงก์ออมสินก็มีนะครับนะแต่ท่านต้องไปพบกับเจ้าที่นะเพื่อจะให้เขาแนะนำในการที่ท่านได้เขียนรายงาน หรือว่า วิธีการใช้เงินต่างๆนะครับซึ่งก็มีขั้นตอนระเบียบอยู่วันนี้นะครับ
แล้วที่มันมีปัญหาช่วงโควิดแล้วเขาไม่สามารถทำงานได้ก็เลยหยุดจ่ายก็มีการทวงทวงมาก็เลย เขาก็เลยปรึกษาอัยการอัยการก็เลยออกมาแจ้งทาง
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากมาดูเพราะว่า ใช่ใช่ มีเพียบเลย
อันนี้คือนามบัตรที่เขาใช้
นี่นามบัตร เดี๋ยวใช้โพสนามบัตรเลยที่
อันนี้ที่บอกว่ามีแปดแสนใบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างแค่บางส่วนมีถึงแปดแสนใบนะครับ อันนี้เป็นเป็นนามบัตรที่เขาใช้อ่ะเวลารับปรึกษา